สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับจ่าป้ออีกค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่นงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจ่าป้อก็ได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม
อืม
ฝันว่าได้ไปเผาศพเอื้อยค่ะศพป้าเนาะค่ะเนาะบาดนี้คุณแม่เพิ่นก็เห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชมลอยมาซื่อกองฟอนเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่
สามโตแดงจึ่งคืงค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดคุณแม่นงนี่เพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะมาติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะเดี๋ยวจังใดกะไปฟังคุณแม่เว้าให้ฟังนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของแม่นุ่งงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดกะฟังเบิ่งไป
ไปค่ะ
อืม
นำกันเนาะค่ะ
อืม
ฝันจังไดแม่นุ่ง
โอ้ก็ฝันอัน เห็นเหล็กแล้วเนาะ <laughs> ฝันเห็นโลงศพ มันอันเขาเผาคนนั่นล่ะคือแม่ป่านี่ล่ะคือมีหวยหวยบ่มีหวย บาดนี้ เป็นฐานนี่แต่ก่อนนี่ไง อยู่โลงศพไปเผาจนคนใหม่ล่ะ ในความฝันเนาะ
ค่ะ
บัดลูกชายเพิ่นยื้อสิความ กองพรมันลูกไปจะมันเบาอีหยังดอก บาดนี้มันเบาขึ้นละบาดควันไฟปุ่มขึ้นมาบัดนี้โอ้ยจะเป็นข่อย
อืม
ดีใจแฮงขนาดก็เห็นเหล็กว่ะ
ค่ะ
ตายมีแต่กี้เนาะมีแต่ว่าสาธุเด้อให้ผู้ข้าเห็นเหล็กลอยมาเด้อเพิ่นว่าแต่กี้
ค่ะ
คือกูเทื่อยามฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานจังซั่นละยามใดก็ได้
ค่ะ
บาดนี้มันเป็นความจริงที่มันลอยมา
อืมค่ะ
ก่อนสิแจ้งแล้วมันลอยมา ในความฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยตาย
เป็นน้องชายเพิ่นบ่ย่างความ
ลูกชายเพิ่น
ลูกชายย่างความมองเผา
เออ มันก็บ่ทันได้ความดอกมันยื้อไปยื้อไปซื่อๆจังได๋ควันไฟมันก็ขึ้นมา
ควันกลุ่มขึ้นเลยบ่
ก็ยังว่า ควันกลุ่มเลยบัดนี้ ก็จักเพิ่นมาแต่ไสล่ะเลขเนี่ยเพิ่นก็ลอยมาซื้อควันไฟเลย ลอยมาซื้อเพียงหัวนี่ ข้อยก็ยืนเบิ่งบัดนี้ ข้อย
เป็นสีใดค่ะ
แดงยังว่าสีแดง
แดงโอ้แดงจึ่งครึ่งเลย
แดงยังคือเลยสามตัว
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ฮู้จักมันสิออกบ่ออกเนาะในความฝัน
ค่ะแต่
ค่ะ
อืม
เก่ามาเอางวดนี้
อืม อืม
ก็ไปออกงวดรุ่นเนาะ
อืม
ติดตามเบิ่ง
มันก็เคยออกนำหลัง
ค่ะ
ค่ะ
เลขนี่
ค่ะ
แต่ว่าโอ้บ่เคยฝันเลขจักเทื่อ เขาเจ้าถามแซวเลยยังว่าไปเมื่อในบ้าน
ค่ะบางครั้งก็ ส่วนมากเนาะสิออก
อืม
ครั้งแรกเนาะ
อืมจังว่าโอ้ย สิซื้อลัดอยู่
ค่ะ
สิซื้อไว้
แต่ว่าหลังจากฝันเห็นเด็กเป็นตนเป็นตัวแล้ว ฝันว่าเขาได้เอาข้าวเอาของมาให้บ่
มันยังว่าฝันว่าไล่งัวมาเฮือนยังว่าไล่เต็มเฮือนงัวน่ะกินหญ้าอ้อมเฮือนก้องแก้งก้องแก้งอยู่มีผู้ชายสองคนไล่งัวมาส่ง
ค่ะ
ไล่มาอยู่เฮือน
หูหน้าหูตาเพิ่นบ่
บ่ บ่รู้ไผบ่เคยเห็นเขาจักเทื่อ
เขาเอามาให้เป็นฝูงเลยบ่หรือว่าสิหาโต
ฝูงแหละเนาะเป็นสาวพู้นติ
โอ้
สาว 30จักงัวน้อยงัวใหญ่หลายหลายเขาก็ล่างเรือนกินหญ้า
ค่ะ เขาไล่มาใส่ในคอกแม่นบ่
หือบ่แล้วจักเขาไล่มาแต่ไสมันอยู่เรือนนี่งัวนั่น
เขาเอามาให้เลย
เออ บัดนี้เขาไล่งัวแล้วเขาก็มาอยู่เรือนอยู่ มากินน้ำกินในอยู่เรือนจักแม่นไผผู้ชายก็บ่รู้บ่ได้สนใจ
บ่คุ้นหน้าเลย
บ่คนบ่คุ้นหน้า
อืม
แต่ว่าเขาไล่งัวมาให้ยังว่า มันคืนสองมาบัดนี้ก็ จักเฮ็ดอิหยังคือสิเฮ็ดบุญคือสิเตรียมการเตรียมงานคือสิเฮ็ดบุญนี่แฮ่งบ่แม่นแฮ่งบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้คืนสองคืนสามมาบัดนี้ก็ฝันว่าไปเลี้ยงงัวอีกเดะ
อืม
งัวนั่นเขาเอามาเลี้ยงจักเป็นงัวไผตัวงัวไผเลี้ยงอยู่แต่ว่างัวเจ้าของ ก็ได้ผูกไว้อยู่ จักงัวไผไปเลี้ยงสมสัวกันจักแม่นงัวเจ้าของจักแม่นงัวหมู่บ่รู้งัวหลายปนกันเลย
ปนกันเลยบัดนี้
แต่ว่างัวคนอื่นเขาบ่ได้ผูกแม่นบ่ค่ะ
งัวข้อยนั่นผูก
อืมแต่ว่างัวคุณแม่นี่ผูกไว้
เอองัวหมู่นั่นบ่ได้ผูกแต่ว่าจักแม่นงัวเจ้าของจักแม่นงัวหมู่จักแม่นเขาเอางัวมาให้บ่รู้แต่ว่าแฮ่งเลี้ยง
ค่ะ
ได้เลี้ยงงัว บัดนี้คืนใหม่มาอีก บัดสิได้ทำบุญเด้บัดนี้
อืม
จักเฮ็ดข้าวปุ้นของหวานสิเอาให้หมู่กินนั่นบ่ทันได้อันนี้ให้กินให้รู้มื้อ
ค่ะ
บางครั้งเลขที่ออก
<laughs> เออ
เลยเนาะ
ค่ะ
บ่รู้
ถือว่าผูกอยู่แล้ว
บ่รู้แล้วเนี่ยก็คือว่านี่ติล่ะ
เพราะว่าให้เพิ่นก็ให้เป็นโต
คือเห็น
งัวก็จักงัวไผไรมาผูกไว้พร้อม
ค่ะ
อืม ก็บ่รู้เนาะ
เจ้าของงัวเอามาให้แล้วก็มากินมาอยากนำบัด
เออ
มาอยู่นำ
เออ
ค่ะ
ผู้ชายนั่นสองคนมาอยู่ตารางเรือนจักแม่นไผบ่รู้
ค่ะ
อืมบ่จักหน้าจักตาบ่
บ่รู้เขา บ่จักคนมาแต่ไส
บาดนี้ตัวเลขที่คุณแม่เห็นที่ลอยมาสู่กองฟอนนั่นเป็นตัวใดคุณแม่
อืม 332ยังว่า
อืม
332
สามตัวเลยเนาะ
อืม สามตัว
ลอยมาสู่กองฟอนโตสีแดงเลย
แดงแดงแดงจึ่ง้คืงเลยโตบักใหญ่บักเกิ่งเลย
โอ ค่ะ
อ๋อ
ยังว่า จักมันสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันรู้
เพราะว่า
ค่ะ
เว้าเรื่องตาม
โยนใส่จนว่าพู้นล่ะอืม
ความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามีผู้เอางัวมาให้แบบว่า ผูกไว้งัวผู้อื่นก็ยังอยากมาอยู่นำอีก
อืม
ฮ้วยมาเอ้ย
ปนกันละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่ง
อืมอืมเต็มป่าเต็มดงบ่เห็นคนเลี้ยงงัวเห็นแต่เจ้าของผู้เดียว
ค่ะ
อืม
มีแต่เจ้าของเลี้ยงผู้เดียว
ค่ะ
แต่เจ้าของเลี้ยงแต่
ค่ะ
เออ
ว่างัวนั่นหลายแม่นบ่
อืม
เอองัวหลาย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาอีก
เออยังว่าเห็นตั้งแต่งัวแท้สองคืนสอง
ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะ
งัวสี่บ่
ค่ะ
ฝันว่าได้ผูกได้ดึงไว้เนาะ
ค่ะ
อืม
หลังจากที่ฝันเห็นเด็กสามตัวแดงจึ่งคืงแล้วฝันว่าเขาเอางัวมาให้อีกโอ้
อืม อืม อืม
ค่ะค่ะ
จั่งว่าโอ๊ยมันคืออันนี้แท้น้อว่า
อืม
จังว่าได้บอกนำความฝันเนาะ
ค่ะเว้า
ค่ะ
ก็มันก็บ่แน่นอนล่ะว่า
นำความ ฝันก็ พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันว่าได้ผูกได้หยังนี่ก็คือสิอยู่แล้วเด็กนี่
แล้วแต่สิคิดเอา
ค่ะ
ก็จั่งซั้นแหล้วล่ะในความฝันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันกับฝันบ่ได้แต่เนาะเผา
บ่ได้แปล
ค่ะ
คนแล้ว
แล้วเป็นโตเนาะ
เผาคนแล้วก็ลอยโตแดงจึงคืงมาเนาะ
ผู้ข้อย ข้อยยังสิว่าซื้อนั่นข้อยบ่ได้อันเอาตัวใดมาเปลี่ยนเดะมันสามโตเลยข้อยซื้อสามโตเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะอืม
ข้อยบ่เอาตัวใดมาสอนมาแทรกเลย
ค่ะ
สองโต
ค่ะ เพราะว่า
สามโตเจ้าของซื้อ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเป็นฝันดีเนาะฝันว่าได้เข้าได้ของคนกะ
ฝันว่าได้สิ่งเจ้าของเด้
ไล่ งัวมาให้กะได้อยู่นำเนาะ
บาดนี้ก็
ค่ะ
กินน้ำกินใน
อันก็ข้อยนี่เนาะข้อยเอาอาจารย์มาเฮ็ด อาจารย์มาเฮ็ดเรือนข้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
อันนั้นมีเจ้าของ ข้อยเอาเพิ่นมาถอดมาหยังให้มาเฮ็ดให้ บัดนี้เพิ่นว่าข้อยน่ะสิมีโชค
อื
เพิ่
เพิ่
ม
นท้วงข้อยข้อยไปเบิ่งบ้านโนนสูงวัดกอแก้ว
นท้วง
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ ฤาษีตาไฟอาจารย์คือกันล่ะเพิ่นท้วงข้อย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าปีนี้บ่มีโชคดวงจะตกแรงเพิ่นว่าปี67เจ้าสิมีโชค
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ข้อยก็เลย อันเลยมาเบิ่งอีกเบิ่ง อันดวงนี่ล่ะนำอาจารย์นี่ล่ะผู้เพิ่นมาเฮ็ดเรือนเพิ่นว่าสิมีโชคเด้อปีนี้เพิ่นว่า
ค่ะ อ๋อค่ะบาดนี้
กะบ่แน่เนาะ
โชคสิมีเด้อเพิ่นว่า บาดนี้ ห่วยมันคือเข้ากันแท้กับปู่เพิ่นมาเบิ่ง
ค่ะ
อันลูกยายติ๋มนั่นเรามาแต่งเราตั้งศาลนั่น
ค่ะ
อื
นะเพิ่นมาตั้งศาล
ม ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าดวงสิมีมันปี67ดวงสิมีเด้อโชคเจ้าสิมีเพิ่นว่าบัดมาเบิ่งมันเข้ากันซุติละบาดนี้มาเอาอาจารย์มาเฮ็ดเรือนให้บาดนี้
ค่ะอ๋อ
ก็พอดีแล้วได้คืนหนึ่งคืนสองก็มาฝันเลขลอยมานี่
โอ้ ค่ะหลัง
อืม
ค่ะค่ะ
จากที่เอาเพิ่นมาทำพิธีเอาโชคเอาลาภแล้ว
เออ เออ มาถอน
กับ
หม้องอยู่ถอนอันเอามาถอดมาหยังนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มาถอด
ค่ะ
บาดนี้คืนสองมามาฝัน โอ้ยว่าให้โชคก็บ่เพิ่นสิโยนใส่
ค่ะ
ถือว่าฝันดี
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
มีแต่เรื่องดีๆเนาะคุณ
ฝันดี
เออ
แม่เนาะค่ะ
แม่น
จังว่าเอาเพิ่นมาถอดออกเจ้าของเพิ่นมีเจ้าของ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของ
จัง
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
แม่น้องเนาะ
บ่มีแล้วล่ะเบิดเท่านี้ที่ความฝันค่ะ
ค่ะก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
เออมันก็บ่ได้ฝันหยังหลายฝันเห็นแต่เลขเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ความฝัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่นงเนาะค่ะเนาะ332ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่16พฤษภาคมค่ะ2567ค่ะฝันเห็นตัวเลขลอยมาสู่กองฟอนค่ะท่านผู้ชมสีแดงจึ่งคืงเลยค่ะ 332 เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณแม่นงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะก็อย่าลืมกดติดตามช่องเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
แซ่บ
FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ